มาค่ะ เจอกันอีกแล้ว
มื้อนี้กินคนละอย่างเลยพี่น้อง
<laughs> วันนี้ยายมลกินข้าวต้ม
อุ้ย
ข้าวต้มเปล่าๆกับ กับกับผัดผักกาดขาวใส่น้ำมันมะหอย กินแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องกินเยอะ ไม่อยากกินหมู กินเปล่าๆค่ะเมื่อวานกินหมูเยอะแล้ว นี่หมู หมู หมูนี่หมู
ยายแดงกินข้าวต้มเครื่องพุ่นใส่หมู ใส่บักพริกพุ่นนะ อืมพุ่นนะของยายแดง
ยายมลกินผัดผัก
อืม
ผัดผักเนี่ย
แซ่บ
ไม่อยากกินหมู
อืม
กินผัก อืม
ยายแดง
ยายแดงชอบกินหมู
ยายแดงใช้หมูตอนเดียวพี่น้อง แซ่บ
ยายมลกินผัก
อืม
ผัดผัก
กินมาคือกัน
อืม
อืมซิมผักผักยายมนกันเป็นไง แซ่บสมคำล่ำลือวะ ถ้าผักซื่อๆนะพี่น้องสิแซ่บซำได้
ผัดผักน้ำมันหอย
อืม อืม
ไงล่ะ อร่อยไหมนะ
อืมก็แซ่บอยู่ ข้าวต้มเครื่องยายแดงแซ่บกลัวยายแดงปรุงพร้อมปรุงคือก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
กินข้าวต้มแต่ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวงงไหม
อืม มันอยู่ที่ความชอบเนาะ คือยายมนล่ะผัดผักแล้วก็บ่ใส่หมูใส่ หมากาไก่แล้วใส่กับน้ำมันหอย
บางทีมันเบื่ออะ
อืม
ไม่อยากกินหมู ไม่อยากกินเนื้อสัตว์อะ กินผัก
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
วันนี้อากาศเย็นอีกหน่อยนึงเนาะ
อืม
ไม่เยอะหรอกหน่อยเดียว ไม่ถึงกับหนาว
พอดีพอดี
อืม
ก็กินข้าวต้มกัน
กินข้าวต้มสดร้อนๆ
อืม
กินง่ายๆ
แปลว่าข้าวต้มยายแดงนี่บ่ได้บ่เกินสองชั่วโมง
หิวอีกเหรอ
หิว <laughs> ยายแดงเตรียมเมนูเที่ยงต่อแล้ว อืมสิเที่ยงแล้วยายแดงเตรียมแล้ว มื้อนี้ได้เฮ็ดข้าวปุ้น
ลูกคางออกแล้ว
อืมน่ารักดีอะพี่น้องข้างออก <laughs>
น่ารักไปหมดเลยฮะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ